ใครเจอปัญหาหอย หอยที่กินต้นกล้าบ้างคะ วันนี้จอยจะพาไปดูว่าสามสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุด และหาง่ายมากที่สุด มากำจัดหอยค่ะ เจอหอยต้องรีบกำจัดนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะกินต้นกล้าหรือต้นพืชที่เราปลูกไว้หมดเลย ก่อนชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Enjoyfarmchannel เพื่อมีเทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์กันนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จอยจะนำเทคนิคพิเศษมาฝากอีกแล้ว เพราะว่าจอยกำลังเจอปัญหาต้นกล้าพริกอะค่ะ โดนกินนะคะ อะไรที่กำลังกินต้นกล้าเรา ตัวนั้นคือหอยนั่นเองค่ะ จากการสังเกตดูนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นหนอนนะคะ แต่ดูไปดูมาไม่น่าจะใช่อะค่ะ เพราะว่ามันไม่มีขี้ของหนอนตกไว้แถวๆนั้นนะคะ จอยก็เลยเดินดูรอบๆ ปรากฏว่าตรงนี้เจอหอยค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นหอยทากนะคะ หอยทากเขาจะกินต้นอ่อนของต้นกล้าพวกนี้ค่ะ เยอะ เพราะว่าตอนที่จอยปลูกผักขึ้นช่ายนะคะ ก็เจอปัญหาหอยเหมือนกัน วันนี้ค่ะ จอยก็เลยจะพามาดูวิธีการกำจัดหอยนะคะ ไม่ให้มากินต้นกล้าต้นอ่อนของพืชเราอะค่ะ มีวิธีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหอยพวกนี้ค่ะ ไปทดสอบดูนะคะ ว่าได้ผลไหม อันดับแรกนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของเกลือ ตรงนี้ค่ะ จอยจะใช้น้ำเกลือในการทำนะคะ แล้วก็ใช้เกลือเม็ด หรือว่าใครมีเกลือป่น ก็ใช้เกลือป่นก็ได้ค่ะ ตรงนี้จอยใส่ลงไปประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะนะคะ กับน้ำประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร พอใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ต้องมาทำการคนนะคะ คนให้เกลือตรงนี้ค่ะ ละลาย มันจะได้มีรสชาติที่เค็มนะคะ พอเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คนให้เกลือละลายเสร็จเรียบร้อย เราก็มาเตรียมในส่วนของการทดสอบนะคะ ตรงนี้จอยจะนำน้ำเกลือนะคะ มาเทไว้บนพื้นนะคะ เป็นรูปวงกลม แล้วจอยจะนำหอยที่จับมาได้นะคะ มาปล่อยไว้ตรงกลาง ให้เรามาสังเกตดูค่ะว่า หอยจะสามารถผ่านน้ำตรงนี้ไปได้ไหม เพราะว่าน้ำตรงนี้ค่ะ คือน้ำเกลือที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ ไปสังเกตดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มสังเกตดูกันนะคะ ตอนนี้หอยเริ่มเดินทางมาถึงตรงที่จอยได้รดน้ำไว้นะคะ หอยอะค่ะ ไปสัมผัสตรงน้ำเกลือที่เรารดไว้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาจะมีปฏิกิริยาคือ จะมีการยกหัวขึ้น แล้วก็ถอยออกมานะคะ เพราะว่าน้ำเกลือตรงนี้ค่ะ จะไปทำให้ผิวหนังของเขาอะค่ะ เกิดอาการระคายเคืองนะคะ เลยไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ วิธีนี้ปรากฏว่าทดสอบแล้วเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลองไปทำกันดูได้ วิธีที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ด้วยการใช้น้ำเกลือ ต่อไปก็จะเป็นวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองจอยจะใช้ถ่านค่ะ ถ่านที่เราเอาไว้ก่อไฟนี่แหละค่ะ นำมาบดให้ละเอียด แต่ของจอยไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังได้ผลค่ะ พอเราบดละเอียดแล้วก็นำมาทำเป็นวงกลมเหมือนกับเราเทน้ำเกลือตรงนี้เมื่อกี้อะค่ะ เราทำวิธีการเดียวกันเลยค่ะ คือโรยไว้เป็นวงกลม แล้วนำหอยมาปล่อยไว้ตรงกลางค่ะ พอเรานำหอยมาปล่อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะค่อยๆขยับตัวมานะคะ พอถึงตรงถ่านนะคะ เขาก็ไม่กล้าข้ามไปนะคะ เพราะว่าถ่านนะคะทำให้ผิวเขาอะค่ะระคายเคืองนะคะ เลยไม่สามารถข้ามผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ถ่านนะคะ ไปโรยรอบบริเวณที่เราปลูกต้นกล้า หรือว่าปลูกต้นพืชได้นะคะ วิธีนี้ได้ผลผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วิธีนี้นะคะ น้องหอยอะค่ะ หมดแรงเลยนะคะ ถึงกับตายคาที่เลย ต่อไปวิธีที่สามนะคะ วันนี้จอยจะมาฝากทั้งสามวิธี วิธีต่อไปก็คือวิธีการใช้เปลือกไข่บดละเอียด มาโรยให้เป็นวงกลมเหมือนกับสองวิธีที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ แล้วก็จะนำหอยนะคะ มาไว้ตรงกลางเหมือนกัน จากนั้นเราก็เริ่มสังเกตอาการของหอยดูนะคะ ว่าเขามีอาการยังไงบ้าง เมื่อเจอเปลือกไข่เข้าไป จากที่จอยสังเกตดูอะค่ะ เขาก็ไม่กล้าที่จะข้ามผ่านไปนะคะ เหมือนกับเขากลัวว่าผิวหนังของเขาอะค่ะ จะไปโดนเปลือกไข่ที่มันทำให้ผิวหนังเขาระคายเคือง อาการเดียวกับ ถ่านนะคะ ตรงนี้ถ้าใครมีสิ่งไหนนะคะ ก็ลองใช้สิ่งนั้นดู จอยใช้ทั้งสามวิธีดูค่ะ ได้ผลทั้งสามอย่างเลยนะคะ ของใกล้ตัวหาง่ายๆ เพื่อที่จะนำมาป้องกันและแก้ไขเวลาเราเจอปัญหาเรื่องหอยกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปการกำจัดหอยด้วยสามสิ่งที่หาง่ายๆรอบตัวนะคะ จอยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยทำคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์มาฝากอีก วันนี้จอยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ